หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Immobilizer เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on เหยียบเบรกสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรถหาย ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ ทดสอบกุญแจรีโมทนะครับ ล็อก เปิด เปิดท้ายครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ